วันนี้ได้รับปากเอาไว้ แล้วก็ตั้งใจ ว่าจะมาร่วมในกิจกรรมนี้ เมื่อมาถึงแล้วก็รู้สึกเป็นสิริมงคลที่คุณยายเครือได้กระทำบุญชนิดนี้ เป็นการกระทำแบบสัตตบุรุษ เป็นบุญของสัตตบุรุษ เป็นบุญของคนฉลาด จะเรียกว่าทำบุญอะไร อย่างนี้จะเรียกว่าทำบุญอะไร ถ้าในทางพระพุทธศาสนา ท่านเรียกว่า ทำบุญเพื่อเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวให้พร้อม ทำบุญใช้หนี้ อินัสสวาปโมกเขยะ ทานัง ปุญญกิริยัง การกระทำบุญการให้ทาน ชนิดที่เรียกว่าปลดเปลื้องหนี้ อีนะ อีนะนะแปลว่าหนี้ อัสสะแปลว่าเป็น อีนัสสะเป็นหนี้อยู่ เราทุกคนเกิดมาในมีหนี้นะ อย่าลืม ไม่ใช่หนี้เกษตรกรอย่างเดียวนะ หนี้คุณพ่อ หนี้คุณแม่ หนี้กรรม หนี้เวร หนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้กระทำ ผู้ใดระลึกถึงอันนี้อยู่ วันนี้ได้ทราบว่าทำบุญให้แก่ บรรพบุรุษให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ให้เจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเราก็พูดกัน จนติดปากติดคอ มีใครบ้างเคยเห็นหน้าเจ้ากรรมนายเวร <laughs> ไม่เห็นแต่มันก็มี สิ่งที่ไม่เห็นนั่นนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่มี เหมือนคนตาบอดเกิดมาไม่เคยเห็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ เราบ่เคยเห็นจักเทื่อคนตาบอด ตั้งแต่เราฝันเราก็ยังบ่เห็นหุ่งยามกลางคืน อาตมาเคยถามคนตาบอด เขามาหาอาตมาบ่อยๆ เพราะอาตมาเลี้ยงคนตาบอด ชมรมคนตาบอดภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้านนาหมาโป้นี่ ถ้าโยมเห็นเขามาเล่นดนตรีก็เพิ่งรู้เถิด ถ้าไม่รู้ก็ถามเลยว่าใครซื้ออิเล็กโทนนี้ให้ เขาจะบอกว่าอาจารย์สมภพ เดือนหนึ่งข้าวทีละกระสอบสองกระสอบ บางเดือนเขาไปเล่นอะไรไม่มี เขาก็เหมารถมา ถามว่ามีปัญหาอีหยัง บ่มีข้าวกิน <laughs> อาตมาก็ข้าวสารใครไปถวายไว้ที่วัดนั่นแหละ เหลือเลี้ยงพระเลี้ยงเณรลูกศิษย์ลูกหาก็ส่วนหนึ่งก็เจียดไปเลี้ยงคนตาบอดเหล่านี้ จนบางครั้งคนตาดีอิจฉา แม่ใหญ่หนึ่งเล่าว่า โอ้ย จะแม่นดีเนาะ ว่าซั่น บ่มียามใดละมาเบิกเอา เบิกเอา ว่าซั่น อาตมาก็บอกว่า เจ้าจักได้คือลาวบ่ล่ะ เฮ็ดตาบอดคือลาวสติเจ้า ข้อยสิให้เดือนละสองกระสอบ เอาบ่ครับ <laughs> บ่เอาได้แล้วเราก็ได้ หรือผู้ใดสิเอาแน่ เพราะคนตาบอดนั้นคือคนบาป คนบาป จำไว้ให้ดีนะพวกเราที่นั่งเป็นแถวอยู่เนี่ย บ่มีคนบาปมันมีคนบุญ แต่ว่าคนเรามันลืมตัว โบราณว่าลืมตัว ตนเองดีๆก็ลืมความดีของตนเอง บางทีดีนิดหน่อยหลงอีกหลงว่าดีกว่าหมู่บักแก่กันยัน ถ้าไม่ลืมมันก็หลงนั้นคือสัญชาตญาณของปุถุชน ทุกข์ยากลำบากโอ้ยจะแม่นบ่มีบุญบ่มีกุศล บุญหลายแล้วนะตาไม่บอดหูไม่หนวกนี่บุญมาก อาตมาก็ ถามเมื่อตาบอดมาบางทีนะ ที่ว่านามาโปนี่ไปทำบ้านให้เขาด้วย ทำส้วมถ่ายให้ตาบอดด้วยยังต่อน้ำประปาให้ เจาะน้ำบาดาลกับมีแต่บ่อเข้มๆตาบอดบุญบ่หลายเจาะลงไปเลาะข้างเฮือนกับมีแต่บ่อนเข้มๆต้องต่อน้ำประปาให้ บางทีอาตมาแสดงทำให้ตาบอดฟังเขานั่งร้องไห้ บางทีอาตมาก็ถามพวกตาบอด ตาบอดบอดนอนหลับกลางคืนฝันอยู่บ่ ตาบอดทุกคนพูดเหมือนกันคือฝัน ฝันแล้วก็ถามต่อไปว่าเห็นหงอยู่บ่ล่ะยามฝันบ่ ฝันก็บอดคือกัน แท้เฮาเป็นอย่างใดเฮายามกลางคืน เอาไฟฉายไว้เคียงข้างอยู่บ่ย่านฝันบ่เห็นหง เพราะว่ายามกลางคืนมันมืด จะเห็นหงคือเก่าฝันยามกลางคืนก็ได้ เพราะว่าพวกเรานี่มีบุญ แต่คนตาบอดไม่เคยเห็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงตะวันจันทรา แต่ตาบอดที่ไม่เห็นนั้นความมีอยู่เป็นอยู่ของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์มันก็มีอย่างนั้น เพียงแต่ตาบอดเขาไม่เห็นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย คุณยายเครือบอกว่าทำบุญอุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวร พวกเราทั้งหลายก็คงจะมีเจ้ากรรมนายเวรเหมือนกัน ถ้าจะถามว่าเคยเห็นหน้าเล่าจักเถื่อบ่ล่ะเจ้ากรรมนายเวร บ่เห็นจักเถื่อ สิมีบ่ละบาดนะครับ ก็สังเกตดู บางคนนะอาตมาให้ข้อสังเกตแก่ท่านทั้งหลาย จะว่าเทศก็ได้จะว่าพูดกันไปเรื่อยๆก็ได้ขอเวลาสักชั่วโมงหนึ่งก็พอดอกมันเหนื่อยมันร้อน ให้ข้อสังเกตแก่ท่าน บางคนเนี่ยยิ่งทำบุญยิ่งยากจน คนโบราณถึงกับพูดคำหนึ่งออกมาว่า อย่าทำบุญแต่น้อยนักมันตายไว เคยได้ยินบ่น้อบางคนอาจจะได้ยินอย่าเฮ็ดบุญหลายเฮ็ดบุญแต่น้อยมันสิตายไวเพิ่นว่า อันนั้นก็เป็นความเข้าใจเพราะเขาเคยเห็น เพราะเขาเคยเห็น ที่นี่ บางคนก็บอกว่ายิ่งทำบุญแล้วยิ่งมีแต่ปัญหา เจ็บไข้ได้ป่วยไปทำบุญทำทานกลับบ้านลูกตายเสียผัวเมียตายจากถูกเขาโกงลูกน่ารักขับรถมอเตอร์ไซค์ไปคว่ำไปเจ็บ นี่นั่นถูกเขาลักเขาโกงอะไรต่ออะไรต่างๆสูญเสียเงินทองแต่ก่อนเราอยู่ดีๆไม่ได้ทำบุญไม่เห็นมันเป็นอะไร ตรงนี้จะเป็นช่องว่างที่จะให้จิตใจมันหลุดออกไป ไปสู่ความเข้าใจผิดว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป บางคนเป็นอย่างนั้นนะยิ่งทำ ยิ่งทุกข์ยากลำบากซะก่อน แต่บางคนไม่เป็นอย่างนั้น ยิ่งทำบุญยิ่งร่ำรวย ยิ่งได้บุญได้กุศลเป็นลูกเป็นหมากออกมาไวๆบางคนไปทำบุญทำทานไปบำเพ็ญกุศลต่างๆที่วัดอาตมานะ โอ้ยโผดเขาหน่อยนี่โทษมาสั่น โผดแนวใดเด้นี่ <laughs> เจ้ามาเฮ็ดบุญดูกันได้ว่าเจ้ากำลังโผดเจ้าบ่ว่าสั่น จะคือโพดแต่ในพวกเราคน เอาภาษาพูดไทยว่าจะคือโพดอันนี้มันเป็นตนเป็นโตนะพันนะ เจ้าว่าเป็นตนเป็นโตว่าโตเจ้าได้ที่ว่าซั่นเนาะแม่นเจ้าเป็นลมเป็นแรงอยู่ซั่นบ่ เป็นอยู่มันคนละโตซั่นโตมันละได้เงินได้ทองนะโพดได้ทองนะ เพราะแม่นให้บ้านนี้ดอกให้บ้านอื่นหุ่นเด้อว่ามันฟัง หรือว่าสินั่งอยู่นำหมู่นี่สั่งก็บ่จักดอก อาตมาก็เลยบอกว่า ทำไปเถินทำบุญบุญเจ้าว่าหันใหญ่ บุญเจ้าว่าหันเป็นหมาก ครึ่งไปลือมันละยังเพิ่นยังว่าเตะเข้าไปอีกได้บาทนี่โอ้ยนอปลูกจับมื้อนี้ก็จะกินหมากมื้อนี้โลดแนวใดนอบาท นี่แล้วเพิ่นว่า ผักอีตู่ต้นเตี้ย <laughs> หากยังบ่ถึงดินนะเพิ่นว่า กกว่าท่านฟังแหน่นสังมาจีจูมดอกหากว่าท่านยังผืนสังมาปีนปงใบเดโน ไอ้คนโบราณพูดอย่างนี้อย่าไปหมายแต่อย่างอื่น แต่เฮาก็หมายแต่เด็กเล็กเด็กหน่อยใหญ่มาพ่อไปหลีดมีผัวมีเมีย ความจริงหมายความว่าอย่างนี้ก็พอจะมองเห็นเป็นรูปธรรม แต่ส่วนนามธรรมนั้นเราไม่ค่อยจะมอง ก็ว่าท่านฝังแหน่นสังมาจีจูมดอกหากว่าท่านยังผืนสังมาปีนปงไป ว่าได้ทำบุญจับสาธุทอนผู้ขาถือเลขในทอนรางวัลที่หนึ่งไม่ได้ หากว่าท่านยังผืนสังมาปีนปงไปว่า สิเอาแล้ว ตั้งแต่ปลูกต้นไม้ก็ยังบ่ได้กินหมากมือหนึ่งมือเดียว อาตมาก็บอกว่ารอให้มันสุกให้มันงอมบุญเจ้าว่าท่านเป็นหมาก ให้มันเป็นหมากให้มันสุกซะก่อนมันจึงสิแซ่บ เข่าดอ3 เดือนเข่างั้นหลายกว่านั้น มหาลุกคัสสะพาลิโน บุญนี้ ท่านบอกว่ามหา ลุกคัสสะพาลิโนต้นไม้ใหญ่มีลูกมีผล อามังฉินทติโยพลังผู้ใดไปตัดเอาลูกดิบๆมันมากิน ละสัญจสะนชานาติพิชันจสะวินสติเขาจะไม่พบรสชาติอันแท้จริงของมัน นอกจากนั้นพืชนั้นก็จะพินาศเพราะกินลูกดิบๆอ่อนๆมัน เอาเม็ดของลูกดิบๆมาปลูกมันไม่เกิดมันจะหมดหน่อสูแนว มหาลุกขูปมังปุญญังบุญนี้ก็เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่มีผล ไม่ใช่ว่าจะเป็นลูกเป็นหมากได้ง่ายๆอาตมาก็อธิบายไปก็ยังเสียวเหิงไปเลยเนาะเพราะว่าอะไรดิ จังสิเป็นหมากต้องอดต้องทน นี่สังเกตคนนะ บางคนยิ่งทำบุญ ก็ยิ่งเดือดร้อนซะก่อน แต่บางคนยิ่งทำก็ยิ่งรวยยิ่งรวยช่วย ลองวอลลุ่มใหม่ดูซิว่ามันจะห่างกันไหมมันไม่มีเสียงนะถ้าจะเบ่ง หมดเรี่ยวหมดแรงเอาพอ ทีนี้ บางคนนั้นยิ่งทำบุญก็ยิ่งประสบเคราะห์กรรมเลวร้ายลงทุกที พระพุทธเจ้าท่านจึงมีลักษณะอันหนึ่งตั้งเป็นอาบัติให้แก่พระ ภิกษุจะไปรับสิ่งของที่เขาถวาย อย่างศรัทธาหลับหูหลับตารับไม่เลือกเข้าจะจัดพระพุทธเจ้าปรับอาบัติ ปฏิเทสนียะข้อหนึ่ง เพราะเมื่อมีศรัทธามากขึ้น การให้ทานก็ไม่ได้คิดเหตุผลอะไรมากถ้าขาดปัญญาทานจนตนเองยากจน พระพุทธเจ้าท่านเป็นห่วงจุดนี้ ท่านต้องการให้พระนี้ไปสั่งสมอบรมปัญญาให้ญาติโยมให้มีปัญญา เพื่อจะเป็นตัว กรอบครอบงำศรัทธาเอาไว้มิฉะนั้นศรัทธาเนี่ยเพิ่มขึ้นโภคะเขาจะลดลง บางทีเอาเข้าปากแล้วลูกจะกินแล้วยังแย่งออกมาครึ่งหนึ่ง คำเป็นพระมาขอมาแผ่ เมื่อถ้าท่านเปิดวิทยุท่านคงจะได้ยินอาจารย์มหานิธิ เทศว่าอาจารย์สมภพมีรถเบนซ์ขี่ เมื่อเดือนที่แล้ว มีโยม ฟังเทศอาตมาตั้งแต่สระบุรี ตามมาถึงวัดไปอุบลตามไปฟัง ไปไหนตามไป สุดท้ายก็เอารถเบนซ์คันหนึ่งมาถวาย เพราะว่าพอใจอยากจะได้บุญ เห็นท่านไปไหนมาไหนลำบาก อาตมาก็บอกว่าบ่ลำบากยัง จะลำบากอะไร จะไปที่ไหนโยมเขามนเขาก็เอารถมารับ โยมคิดให้ดีๆอย่าเพิ่งเอามาถวาย พระอย่างอาตมานี้เลย เดี๋ยวโยมจะเดือดร้อน เดี๋ยวนี้กำลังมีศรัทธากลัวศรัทธามากขึ้นโภคะมันจะลดลง มันจะยากจะจน ให้คิดดูให้ดีๆอย่าเพิ่งถวายเลย แกก็กุลีกูจอทูลู่ทูกังจะถวายให้ได้ อาตมาไปแสดงธรรมวัดเคลื่อนที่แกก็ไปเฝ้าจะไปไหนแกก็เอารถคันนั้นเนี่ยขับพาไป อาตมาก็บอกว่าอยู่ที่บ้านจะไม่เดือดร้อนหรือถ้าเอามาถวายอาตมา ผมมี3 คันแกว่าอย่างนี้ แล้วก็มีสวนส้มเป็น100 ไร่ อาตมาก็ถามต่อไปว่า ลูกก็มีกี่คน ลูก3 คนมีหน้าที่การงานเมียมีกี่คน ตอนถามเมียมีกี่คนนี่ชักไม่อยากตอบมองหน้ามองหลัง เดี๋ยวบาปนะ มี2นั่นเห็นบ่บาปนี่ วันเจ้าที่ทุกข์ตาย <laughs> ว่า ทำไมเอาหลายคนนะกับเมีย อยากจะมีลูกสร้างโลกอีกทีนึงว่าเขาไปนั่นเอง อาตมาก็คิดว่าเดี๋ยวจะมีปัญหานะ มีลูก3 คนนี้ก็ยังพอไหวแต่เมีย2เข้ามาอีกดีไม่ดีอาจจะ3-4ขึ้นมาตอนนี้คิดใหม่อย่าเพิ่งถวายเลย หลายทีเป็นเดือน2 เดือนอาตมาก็บอกว่าเอาไปถามลูกถามเมียก่อนเดี๋ยวจะมีปัญหา เมื่อกี้แกก็มาดักอีกที่สระบุรี คือเรื่องของเรื่องนั้นถ้ารับไม่เลือกต่อไปเรื่อยๆ โยมผู้ที่ไม่มีบุญได้สั่งสมไว้ก่อนเรียกว่าบุญยังไม่เป็นหมาก มีศรัทธาเพิ่มโภคะลด คนโบราณจึงบอกว่าอย่าเฮ็ดบุญแต่น้อยหลายมันสิตายไว บางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆยกตัวอย่างอาตมาเนี่ย ท่านจะเห็นมีแต่บาดแต่แผลในหน้าในตา ในท้องในไส้เนี่ยตัดม้ามออก เพราะอะไร เป็นสิ่งที่ให้คิดมากว่าแต่ก่อนเรากินแต่เหล้าเข้าแต่ครับแต่บาเงินเดือนหลายๆไม่มีเหลือ อาตมานี่มีเงินเดือนมากๆตั้งแต่เป็นโยมก่อนจะบวชนี่ก็ 3-4 หมื่นเข้าไปแล้ว แต่ก่อนกินแต่เหล้าแต่ยาไปเข้าศาสนาคริสต์เรียนคัมภีร์ไบเบิลเยเนซีโยฮันมัทธิวมาระโคลูกเรียน วันดีคืนดีกลับมาบ้านไปเห็นพระฝรั่งอยู่วัดหนองป่าพง ก็ไปเลื่อมใส ว่าเขาเป็นฝรั่งถือศาสนาคริสต์แล้วเขามาบวช แล้วไม่ได้บวชธรรมดา บวชปฏิบัติธรรมกินข้าวเวลาเดียวในภาชนะอันเดียวในบาตรอาหารก็เป็นอาหารภาคอีสานข้าวเหนียว ตามมีตามเกิดมันไกลห่างไกลกัน กับขนมปังฮอทดอก ทำไมเขาต้องมาภาคเพียรพยายามถึงขนาดนี้ พอเราไปถามไปคุยฝรั่งเทศให้ฟัง อาตมาก็เกิดสลดใจว่าเราทำไมต้องไปถือศาสนาคริสต์ ของเรานี่ดีอยู่แล้วจนฝรั่งมาศึกษาถึงขนาดเนี้ยเราไม่ต้องจ้างฝรั่งสักบาทเลย เอ๊ะมันน่าจะมีอะไรดีๆเกิดความเลื่อมใส ไปถามอาจารย์ชาว่าผมอยากจะทำบุญ ผมกินเหล้าเนี่ยหมดมากแล้ว เดือนหนึ่งเงินเดือนสมัยนั้นก็ 7,000 เข้าไปแล้ว มากกว่าเงินเดือนครูหลายเดือน สมัยก่อนครูบ้านนอกเงินเดือน600อาตมานี่ได้เข้าไปตั้ง ตอนเขาเริ่ม600อาตมาก็เริ่ม 3,000 แล้ว ช่วงที่มาพบฝรั่งน้องประพรมัน 7,000 แล้ว อาจารย์ชาว่าถ้ามีเงินเหลือใส่แล้วว่า พระบ่มีบอนอยู่หลายบอนอยู่สาขาแล้วว่าจังซี่ อาตมาก็ตกลงเลย หลังหนึ่งสักเท่าไหร่ สมัยนั้นท่านบอกว่า 7,000 นี่ก็พอดีพองามหลังหนึ่ง ตกลงสร้างกุฏิเลยหลังหนึ่ง เอาเงินให้มกทายกเสร็จเรียบร้อยเอาช่างมาตกลงกันวางเงินวางทองให้ ไม่มีเวลาอยู่จะต้องเดินทางเข้ากรุงเทพ ถึงเมื่อไหร่สิแล้ว15 มื้อถ้าอย่างนั้นเดือนหนึ่งผมจะมาถวาย ขึ้นรถไปกรุงเทพไม่ถึงกรุงเทพ ไปได้8 กิโล เข้ากิโลที่9รถคว่ำ คนตายไป21 คน อาตมาม้ามแตก คิ้วแหกนี่ยันนี่มือนิ้วตีนอะไรขาดหมดมีแต่บาดแต่แผล เอามือลูบเอาเลือดออกมามันเต็มหน้าได้เห็นขมองเต็มมือ โอ้ตายคักบาดนี่ขมองไหลออกมาแล้ว ขมองผู้อื่นอยู่ข้างหน้ามันส่งมาใส่ ทีนี้มันน่าคิดอันหนึ่งว่าอาตมาไปซื้อเบอร์ที่นั่ง มันจำได้นะเหตุการณ์ที่มันสำคัญมากในชีวิตจำได้ทุกวันเนี่ยแม้กระทั่งเบอร์ที่นั่ง เบอร์รถก็ยังจำได้พูดไปคนเอาไปซื้อเลขที่มันจะจิบหายไปบอดก็เลยไม่พูดว่าเบอร์อะไรรถคันนั้น ยังชื่อได้อยู่เท่าเดิมเนี่ย ตอนเองไปซื้อเบอร์ที่นั่งเบอร์หนึ่งข้างหน้า รถจะออกเหลือ10 นาทีลงไปซื้อเหล้ากินสักกักหนึ่งว่าสัน แล้วจึงขึ้นไปนอนเพิ่นว่า รถด่วน รถปรับอากาศ พอซื้ออาหารขึ้นมาแล้วมีผู้หญิงสาวคนหนึ่งแกมานั่งแทนที่ ถามว่าเจ้าอยู่เบอร์ใดของเจ้าเล่าบ่จัก ก็เป็นผู้หญิงบ้านนอกเหมือนกันกับเรา แต่คงจะบ้านนอกกว่าเราเข้าไปอีกจักบ่จักละวะ ก็เลยว่าคันสันเล่าบ่หูจักตัวนี่ เจ้านั่งซะ บ่สงวนดอกผมนั่งมันอื่นรถมันกว้างอยู่ ก็มานั่งข้างหลังแกอีก ผู้หญิงคนนั้นยังเป็นสาวอยู่นั่งข้างหน้าตรงที่อาตมาจองไว้พอรถคว่ำปั๊บแกตาย ตายไม่ฟื้นเลยรถคว่ำวันนั้นตายไป21 คน จาก21 คนนี่คนขับแกขาดไป3 ท่อน ตรงนี้แหละที่ทำให้คิดว่าโอ้ยแต่กี้กินแต่เหล้าเมาแต่ยาบ่เห็นเป็นหยังจักเทื่อ เข้าครับเข้าบาบัดเจ้าของมาทำบุญเธอเดียวคือเป็นจังซี่เนาะ ออกจากโรงพยาบาลนอนอยู่41วัน อันนี้เราจะต้องคิดถึงเรื่องเจ้ากรรมนายเวรขึ้นมาบ้างละ แต่ก่อนไม่เคยคิด ก็เลยมาคิดต่อไปว่าเอ๊ะมีอีหลีบ่หนอบาปบุญนี่แต่กี้คือว่าเป็นหยัง ว่าเธอเฮ็ดดีๆนี่เป็นหยังจึงเป็นจังซี่ หรือว่าเขาขีดตัวพ่อเหรอ ความเลื่อมใสลังเลเนี่ยความเลื่อมใสหมดไปเหลือแต่ความสงสัย เศร้าถือมันเบิดสู่ศาสนาซะดอกเกิดในใจ ออกจากโรงพยาบาลก็มาคิดแต่เรื่องบาปเรื่องบุญเห็นพระมาก็ไปหาถาม เป็นจังไดบาปบุญเนี่ย ศาสตร์ก่อนมีอีหลีบ่ศาสนามีอีหลีบ่ ผมทำบุญเป็นหยังผมยังเป็นจังซี่แต่ก่อนกินแต่เหล้าแต่ยา บ่เคยคิดจักเทื่อเรื่องวัดว่าอารามบ่เห็นเป็นหยังจักเทื่อ ผมทำบุญมื้อนี้เป็นหยังจึงเป็นจังซั่น พระท่านก็บอกว่าบาปเจ้าแต่ศาสตร์ก่อน เอาหยังแล้วมาเป็นเครื่องยืนยันบาปแต่ศาสตร์ก่อน ถามไปถามมาพระก็อั้นตู้เข้าไปอีกบัดนี้ หาคำตอบที่ชัดเจนให้แก่ตนเองไม่ได้บ่เชื่ออีกแล้วพระนี่ก็ได้ เห็นองค์ใดพายบาตรแบก ปกทนมาเข้าไปถามหมด คำตอบของพระไม่เป็นที่พอใจให้เราได้วางใจลงได้ เพียงแต่ให้สงสัยต่อไป เฮ้ยเศร้าถือศาสนาดอกเว้ยว่าซั่น ทำบุญมีแต่สิตายซ้ำว่าซั่น ทีนี้ก็มานอนคิดเป็น 3-4 เดือน นอนบ่หลับเว้ยคิดจนจะเป็นโรคประสาทตาย วันหนึ่งฝัน ใกล้สิแจ้งฝันเห็นพระเขาเนี่ย ไปเอาหนังสือพระไตรปิฎกมาอ่าน ความสงสัยที่สงสัยอยู่จะ เข้าใจ เหมือนกับคุณเคยอ่านคัมภีร์ไบเบิล ตอนนั้นคัมภีร์ไบเบิลอยู่ในขมองหัว หมด แม้แต่ทุกวันนี้พี่น้องทั้งหลาย อาตมาเหนื่อยกับศาสนาพุทธนี่ยังไม่พอ ต้องเหนื่อยกับศาสนาคริสต์นำมันหลอกจอกหลอกจอกอยู่เนี่ยทุกมิตรสั่งในภาคอีสานเนี่ย เมื่อวันที่ 11ที่ผ่านมานะ มิตรสังท่าแร่หนองแสงนิมนต์ไปแสดงธรรม คนมาฟังธรรมเกือบ 3,000 คน เจ้าไปขนกันมาแต่ใส่พวกศาสนาคริสต์จะเป็นไร ไปเทศมิตรสังอุดรนี่เต็มตอนนี้มิตรสังอุบลกำลังตามนิมนต์มา 5-6 ครั้งแล้ว วันประชุมสัมมนาพวกบาทหลวงสภาคาทอลิกแห่งประเทศไทยเพื่อการพัฒนา ก็มานิมนต์อาตมาไปแสดงธรรม โยมันบ่แม่นเมื่อยแต่น้ำศาสนาพุทธตัวบาทมันเมื่อยน้ำศาสนาคริสต์น้ำบาท ก็ดีที่เราได้ไปเรียนคัมภีร์ไบเบิลของเขา ทีนี้ในฝันบอกว่า เจ้าไปเอาหนังสือพระไตรปิฎกมาอ่านเด้อ เจ้ายังสิเข้าใจแน่เรื่องบาปเรื่องบุญ ตื่นขึ้นมาจดไว้ย่านมันลืมชื่อ แต่กี้บ่ค่อยได้เข้าใจ ไปหายืมสมัยก่อน หลวงพ่อมหาเพชรนั่น อำเภอวานอนเฮา แต่ก่อนบ้านแพนมันขึ้นอำเภอวานอน ตำบลคำตากล้า มายืมแล้วว่าบ่ให้แล้ว แล้วว่าต้องไปซื้อเอาเองแล้วว่า อยู่พุ้นกรมการศาสนาพุ้น อาตมาก็ไปซื้อ เอามานอนอ่าน อ่านไปอ่านไปเริ่มเข้าใจ พอเข้าใจพอจะมาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังนะ ผู้ลางคนบ่มีบุญไว้ก่อน บุญน้อย บุญบ่หลาย เกิดมาแล้วมีบุญส่ำหนึ่ง อย่างได้เฮาเกิดมาเนี่ย บาปก็มีเด้ บาปยังรอคิวที่จะให้ผลอยู่ก็ได้ แต่ว่าเวลาจะตาย บุญนี้ปะทุแรง เวลาจิตดวงสุดท้ายจริมจิต จิตดวงสุดท้ายเมื่อจะตาย คันผู้ใดคิดไปทางใดแฮง มันจะไปตรงนั้นก่อน คือสิ่งกิโลนี่ คันมันหนักทางใดมันลงทางนั้น เราทำมาทั้งบาปทั้งบุญ อวิชชาเป็นเครื่องกั้น ตัณหาเป็นเครื่องผูกพันเอาไว้ไม่ประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรม เราจึงต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เราจึงต้องพากันทำทั้งบุญทั้งบาป ตามกระแสอำนาจแห่งกิเลสตัณหา ตัณหาพาเฮ็ดบุญก็มีเด้ อย่าสู่เข้าใจว่าตัณหานี่บ่ดีเบิดเด้ ตรงนี้อีกเป็นจุดหนึ่งที่พุทธศาสนาถูกกระทบด้วยหลักการของพุทธศาสนาว่าพุทธศาสนานี่สอนว่าตัณหาบ่ดี อย่าไปอยากหลายมันบ่ดี คันบ่อยากสิเฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ แม่ใหญ่เครือลาวก็เฮ็ดบุญย้อนมีตัณหา ตัณหาอยากได้บุญนั่นล่ะ บ่แม่นตัณหาหยังดอก ตัณหาส่วนดีก็มี พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า ตัณหาสัมภวัง ตัณหานิสสยัง ตัณหาปหาตัพพัง เราเกิดมาจากตัณหา บ่มีตัณหาเฮาสิเกิดมาได้บ่ ตั้งแต่ตัณหาพ่อแม่พุ้น หลังจากนั้นตัณหานิสสยัง อาศัยตัณหา ไอ้ที่มันไปทำชั่วก็ตัณหาชั่วมันพาไป ตัณหาดีก็พาไปทำดี จึงเรียกว่ายังอาศัยตัณหา เสร็จแล้วตัณหาปหาตัพพัง จำเป็นจะต้องละตัณหา บัดสิเอาแท้ๆ ละถิ่มเบิดทั้งดีทั้งชั่วทั้งบุญทั้งบาป บ่อนนี้ละถิ่มแต่บาปซะก่อน เอาบุญไว้ ปีกบ่ทันกล้า ขาบ่ทันแข็ง ทีนี้พวกเราเนี่ยมีทั้งบุญทั้งบาป เวลาจะตาย จิตดวงสุดท้ายมันหนักไปทางไหน ถ้ามันระลึกถึงบุญมันคว้าเอาบุญได้มากกว่า มันไปนั่น พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเหมือนกับการที่ปล่อยงัวออกจากคอก ตัวใดอยู่ผักตูคอก ยามเพิ่นเปิดผักตู ตัวใดอยู่ใกล้ปากผักตูตัวนั้นออกก่อน ยามเฮาสิตายเนี่ย เฮาสิคิดฮอดบุญหรือสิคิดฮอดบาป คิดฮอดลูกฮอดหลานไฮ่นาสาโท ถูกบีบคั้นด้วยความจำเรื่องบาป ได้เฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่ ตรงเนี้ยตายปั๊บเตรียมตัวโลด ตกนรก ดวงสุดท้ายมันไปยึดบุญ ปุญญังสังขาโร ปุญญสังขารังอภิสังขาโรโหติ ปุญญูปะคังโหติวิญญาณัง เมื่อสังขารฝ่ายที่เป็นบุญปรุงแต่งจิตใจ วิญญาณนั้นก็เข้าถึงบุญ เพราะนั้นเวลาจะสิ้นใจถ้าบาปปะทุแรงก็ต้องไปตกนรกก่อน บุญก็รอให้ผลทีหลัง ทีนี้ถ้าเกิดว่าบุญปะทุแรงกว่า บุญนี่ปะทุแรงก็ทำให้เราได้เกิดเป็นมนุษย์ เกิดบนสวรรค์ ในขณะเดียวกันบาปเก่าก็รอคอย ที่เพิ่นว่าเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวร เฮาบ่เห็นโต ทีนี้ในช่วงนี้พอเกิดมาปั๊บด้วยอำนาจแห่งบุญ ก็เลยเอาบุญที่เฮาได้ใช้มันก่อนหมู่เลย เอาบุญเนี่ยฉวยโอกาส เอาบุญไปต่อเอาบุญ เห็นบ่เขาเจ้าไปต่อนก นกเขา ข้อใหญ่ เอาหยังไปต่อเอานกเขาจังได้นกเขา ว่าแม่ผู้อยู่ทางหน้านี่ ใกล้ๆพัดลมนี่ ก็เอานกเขาเนาะ เอานกกระเว้าไปต่อนกเขาบ่ได้ มันคนละแนว เอานกกระทาก็บ่ได้ เอานกเขาไปต่อนกเขา เอานกขุ่มไปต่อนกขุ่ม เอานกทาไปต่อนกทา